สวัสดีครับ สวัสดี FC หรือว่าเพื่อนชาว YouTube อ่ะสวัสดีคลิปนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองทุกทุกท่านนะครับ พามาเที่ยวผาหมออีแดงครับ อยู่ใกล้ๆบ้านห่างบ้านห้าสิบกว่าโล โน่นฝั่งโน้นเป็นฝั่งเพื่อนบ้านนะครับ โน่นเห็นบ้าน หลังเล็กนิดเดียว สระน้ำ ฝั่งเขมรนะครับเนี่ย ฝั่งโน้น บรรยากาศ ผาหมออีแดงก็จะเป็นหมอกควันอยู่ทั้งวัน ถนนบ้านเขาครับ สวยไหม
สวย
เบน
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นนะ
แค่ฟังค่ะ